สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ หาจับปูก่อนนะคะ หาปูนาก่อนนะคะ เดี๋ยวไปหาปูก่อน นี่นะคะที่ใส่ปูเรา สบายนะคะ เอาใส่ตรงนี้เลยนะคะ ปูออกไม่ได้นะคะ นี่ง่ายๆนะคะ ปูจะอยู่แถวนี้เลยเยอะ นี่หาตรงนี้นะคะ ปู หาที่ตะกร้าเก่านี่แหละ เดินหาเลย นี่เดี๋ยวก็เจอ น้ำใสหรือเปล่าล่ะ ถ้าน้ำใสเราก็เจอเร็วอยู่นะ ก็น้ำใสอยู่ ไหนล่ะ ปูอยู่ไหนล่ะ ใช่ปูไหมนี่ ไม่ใช่ ตอนกลางคืนเราเอาไฟมาส่องจะได้เยอะนะ แต่น้ำมันยังขุ่นอยู่นะคะ ฝนเพิ่งตกหยุด มันต้องเป็นพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ รอให้น้ำใส เดี๋ยว ใช่ไหมนี่ ตัวปูหรือเปล่า ไม่ใช่ หาจับปูก่อน เอ๊ะ ใครมาหาก่อนเราแล้ว เห็นรอยเขานี่ นี่รอยเท้าเขา สงสัยมีคนมาหาก่อนเราแล้ว สงสัยมีคนมาหาปูก่อนเราแล้วนี่ เนาะ แถวนี้น้ำจะใส ไหนล่ะ รกมากเลย เราไม่ได้ทำ เราทำแต่ตะกร้า เดี๋ยวพอหมดฝน ดูแรงเราก็มาไถไว้ ให้หญ้าตายนะ ก็เอามูลไก่มาหว่านไว้นะ ที่ตะกร้าเรา ไหนละปู ทำไมไม่เห็นปูล่ะ นี่นะคะ เราก็เจอรูปูนะคะ เจอรูปูแล้วนะคะ เดี๋ยวจกปูก่อน จกปูก่อนนี่เจอรูปูแล้วรูใหญ่ด้วย จกเอาเลย เห็นไหมล่ะ จะออกมาไหม จะออกมาไหมเนาะ มันจะออกมาหรือเปล่าเนาะ ไม่ออกสงสัยมันออกไปแล้ว มันออกไปหากินแล้วล่ะ ดูเก่ามันแน่เลย รูเก่ามันเนาะ รูนั้นล่ะเป็นไง มันก็มีหลายรูนะคะ แต่รูนี้จะได้ไหมเนาะ นี่รูนี้อีก ไหนเนาะ สงสัยมันออกไปแล้วเนาะ มันออกไปแล้ว เดี๋ยวเดินดูแถวนี้ก่อน ถ้าฝนตกมันก็จะ ออกมานะปูเนาะ แถวนี้เป็นไง เห็นไหม ไม่เจอ นี่นะคะปูเรา เดี๋ยวลงไปหาที่นี่ก่อน น้ำไม่ใส หาปูหาปู หาปู ไม่ได้แล้วได้แล้วเจอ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 จริงจริงดิอุ้ย อุ้ย นี่อุ้ยนี่ ได้แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันหนีบนะ นี่ ตัวเมียด้วย นี่ หาอีกหาอีก อืม น้ำมันเริ่มใสแล้ว มันก็เริ่มออกแล้ว น้ำมันขุ่นมันเลยไม่เห็นมันนะคะ มันก็ซ่อนเร็วนะ มันก็เข้าไปซ่อนแถวกอหญ้านะ ถ้าน้ำใสเราจะเห็นเร็วมากเลย นี่ที่น้ำมันขุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่ ข้างคันนา แถวคันนาก็รกมากเลย โอ้ย อ๋อ นารั่วด้วย อ๋อ อ๋อ ตรงนี้นารั่ว นี่นะคะ อืม มันรั่วตรงนี้เหรอ นี่ ตรงมันรั่วนะ เราเห็นแล้วนะคะ ตรงนี้คือ ที่นารั่ว อ่ะ เราเห็นแล้ว เดี๋ยวเรามาปิดนะคะ เราก็จะต้องเอาเสียมมาขุดแล้วค่ะ แล้วก็ปิดที่รั่วมัน หาปูต่อ นี่นะคะ นี่นะคะ ปูเรานะคะ โอ้ พอป่นแล้วนะคะ ปูเราพอป่นแล้วนะคะ กลับก่อนนะคะ พอป่นปูแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ